สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาแล้วเท่ง เถิดเทิงเป็นเจ้าภาพงานศพพ่อดมชวนชื่น หลังหม่ำประกาศตามหาตัว หลังจากที่พี่ชายคนสนิทหม่ำจ๊กมก ได้ประกาศออกสื่อตามหาตัวเท่ง เถิดเทิง น้องชายร่วมแก๊งสามช่า ให้มาร่วมเป็นเจ้าภาพงานศพพ่อดมชวนชื่น โดยหม่ำได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ว่าทางแก๊งสามช่าจะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน แต่ตอนนี้ยังหาตัวคุณเท่งไม่เจอ ใครหาเจอช่วยบอกกล่าวเขาด้วย ล่าสุดในงานสวดพระอภิธรรมศพพ่อดมชวนชื่น ณ วัดนวลจันทร์ ทุกคนที่มาร่วมไว้อาลัยต่างสวมใส่เสื้อสีชมพู ตามเจตนารมณ์ของพ่อดม และในวันดังกล่าวเจ้าภาพงานศพคือแก๊งสามช่า คือหม่ำเท่งโหน่ง ปรากฏว่าเท่ง เถิดเทิงได้เดินทางมาเคารพศพพ่อดมตรงตามวันที่กำหนด นอกจากนี้ยังมีคนในวงการบันเทิงอีกหลายคนที่มาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพพ่อดมในคืนดังกล่าวด้วย อาทิ สุนารีราชสีมาที่มาพร้อมกับสามี ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่ง เปิ้ลนาคอนและจูนภรรยา แจ็คแฟนฉัน จตุรงค์และครอบครัว รวมถึงแฟนคลับของคณะชวนชื่นที่มาร่วมไว้อาลัยกันอย่างเนืองแน่น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ